สวัสดีครับก็ เดี๋ยวมาดูคลิปทับตอดอีกทีนึงนะครับเพราะว่านี้ใช้ในสนามจริงนะครับ ว่าผลมาเป็นยังไงบ้างนะครับ พอดีตีกับคนนี้นะครับ เราใช้ทหารน้อยนะครับเขาก็ <coughs> อาจจะคิดว่าเราไปบูลลี่เขานะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าผลที่เราใช้รบจริงๆเป็นยังไงนะครับก็อันนี้ใช้ทหารเพียง50 นายนะครับแล้วก็สูญเสียไปประมาณ18นะครับแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยใช้ทหารไปทั้งหมด 57,000 นะครับเราก็ ชนะนะครับก็เดี๋ยวไปดูนะครับ ว่าเรา ใช้ตัวไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ดูจากหงเย่อิงนะครับก็จะใช้ skill ปลุกนะครับเพื่อ ลดเลือดนะครับพอลดเลือดเสร็จปุ๊บกุยแก่ได้รับการลดเลือดต่ำกว่า30ก็จะเสกสถานะปัญญาให้กับแถวตัวเองนะครับเกียงอุยก็จะได้ปัญญาก็จะได้ออกรอบยิงเลยนะครับพร้อมกับสุมาเอียนเนี่ยก็เมื่อเลือดลดต่ำกว่า30ก็จะเสกมึนนะครับแล้วก็ฮิวกลับให้กับฝ่ายทหารเรานะครับ ลองสังเกตดูนะครับ แล้วเมื่อมันจะทำงาน combo ร่วมกันกับลีบอง SP นะครับแล้วก็ห่วงเยอิง SP นะครับถ้าเกียงอุยออก skill นะครับห่วงเยอิงก็จะออกสุ่มโทสะให้กับทหารมิตรเรา2นายนะครับแล้วก็ลีบองก็จะดำเนินการเพิ่มอีก1ครั้งนะครับแล้วก็ ใครที่มีสถานะพิษนะครับก็จะทำงานทันทีนะครับ ลองดูนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนมากนะครับลองศึกษาจากการอ่าน skill ดูนะครับแล้วก็ ดูว่ามันทำงานร่วมกันยังไงนะครับ เสกไปนะครับออก skill ปุ๊บหงเยอิงเสกออก skill มีบองออกแล้วก็ต้องออกอีกทีนึงนะครับ ก็จะเสกเขาไปนะครับ ปึ๊บ ก็ใช้ทหารไม่เยอะนะครับใช้ทหารน้อยนะครับเกราะไม่มีส่วนไม่มีผลนะครับเพราะมันเป็นการเสกขอแค่ไม่โดนรู้ทันนะครับ กับไม่มีเกราะนะครับถ้ามีเกราะเนี่ยไอเสกเขาควายอะไรเนี่ยมันจะไม่เข้านะครับ ก็นี่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็พอดีเมื่อกี้เขายกมาตีนะครับก็เราก็ใช้ทหาร18ตัวนะครับรับหมื่นกว่านะครับ ลองดูนะครับจิวอี้เป็นไง รับ ได้เนาะเพราะว่าสุมาเอียนมันออกมึนนะครับ โอ้ยมีค้าง ลองดูนะครับ ใช้ทหารไม่เยอะครับ มันก็จะค่อนข้างต่อเนื่องนะครับ ก็จบประมาณนี้ สั้นๆ ก็ ต้องตีแล้วเนาะ งั้น เดี๋ยวผมตีก่อน งั้นก็จบคลิปสั้นๆไปประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตอะไรเดี๋ยวอาจจะเอามาให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ